วันนี้จะเอารองเท้าสาย support 2 คู่นี้มาเล่าให้ฟังนะครับ Hoka Clifton 9 กับ Asics Gel Nimbus 25 ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ผมจะเอาเพลงต่างๆ มาให้ทุกคนฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เอาไว้วิ่ง เพลงที่เอาไว้ยืดเส้น เพลงที่เอาไว้ relax ยังไง เดี๋ยวไปกดฟังด้านบนได้ หรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพลงที่เป็นผมทำเป็น playlist ให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับ ไปกดฟังดูได้นะ ฟังได้ตลอดทั้งวัน ฟังตอนวิ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วงท้ายมีเพลงให้ฟังทุกๆคลิปด้วยยังไงไปฟังได้ แล้วก็ช่วงท้ายมีช่วง ตอบคำถามประจำคลิปทุกๆคลิปด้วยนะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Sneaker Club by Always Dry นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรองเท้านะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ของ Sneaker Club ไว้ด้านล่างนะครับ ไปกดดูได้นะครับ วันนี้จะเอารองเท้า 2 คู่นี้สาย support รุ่นใหม่มาเล่าให้ฟังนะครับ Hoka Clifton 9 กับ Asics Gel Nimbus 25 เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันแตกต่างกันยังไง มีความเหมือนกันยังไงบ้าง มาติดตามชมนะครับผม ต้องขอบอกกันนะครับว่ารองเท้าทั้ง2รุ่นนี้เป็นรองเท้าที่ดีทั้งคู่นะครับ ผมชอบรองเท้า2คู่นี้ทั้งคู่นะครับ วันนี้มาแชร์ในมุมมองของคนวิ่งธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งให้ทุกคนได้เอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะ เรื่องแรกคือเรื่องของตัว upper นะครับ upper หรือว่าหน้าผ้านะ หน้าผ้าของรองเท้าทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยเขาทำจาก Engineer Knit เหมือนกันเลยนะครับ ให้ตัวพอสมควรนะครับ แต่อาจจะ หนากว่าพวก Mesh นะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวให้ดูนะ ส่วนของตัว Clifton 9 เนี่ย ผมว่าเนื้อผ้าเขาเนี่ยมันจะดูออกนุ่มๆกว่าของตัว Asics นะครับ Asics เขาจะ รู้สึกเหมือนมีความยืดหยุ่นมากกว่านะ แต่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่านุ่มเท่าทั้งๆที่เป็นตัว Engineer Knit เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ Hoka ก็จะนุ่มกว่าหน่อยแต่ Asics นี่อารมณ์จะมันประมาณแบบเป็นผ้ายืดๆนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็เรื่องของตัวดีไซน์นะดีไซน์ของตัว Hoka เขาเนี่ยก็จะปรับจากตัวพวก Clifton รุ่นก่อนๆนะก็จะมีความ ซิ่งมากขึ้นนะครับ ตัดพวก pull tab ออกไปนะ มันก็จะดูออกแนวซิ่งๆมากขึ้นนะครับ ผมรู้สึกส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวนะว่า Hoka Clifton 9 เนี่ยอาจจะดูซิ่งกว่าตัว Nimbus นะครับ แต่ Nimbus รุ่นนี้เนี่ยผมว่า Nimbus เขาดีไซน์ออกมาได้ ดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าตัว Nimbus รุ่นก่อนๆนะครับ มาถึงเรื่องของน้ำหนักนะรองเท้าทั้งสองคู่นี้มีน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับ ตัว Nimbus 25 เนี้ยน้ำหนักไซส์ 8 US ผู้ชายชั่งแล้วรวม insole แล้วเนี่ยอยู่ที่ 270 กรัมนะครับ แล้วก็ส่วนของตัว Clifton 9 เนี่ยไซส์ 8 US ผู้ชายเนี่ยอยู่ที่ 235 กรัมนะ สังเกตได้ว่ารองเท้า 2 รุ่นนี้แตกต่างกันที่น้ำหนักนะครับ Nimbus จะหนักกว่านิดนึงนะครับ ส่วนของตัว Clifton 9 เนี่ยจับดูแล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงความเบาขึ้นนะ เบาขึ้นกว่าตัว Clifton รุ่นก่อนๆซะด้วยซ้ำนะครับ ค่อนข้างเบาเลยนะ 220 ไม่ใช่ 235 กรัมนะ ซึ่งจะหนักกว่าตัวลินคอนที่ผมเคยมีที่เป็นตัว Hoka Lincoln ตัวนั้นเนี่ยหนักเบานะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะหนักกว่าลินคอนนิดนึงนะ แต่ในภาพรวมถือว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่เบาเลยนะครับ แต่ส่วนของตัว Nimbus 25 นะ ถึงแม้ 270 กรัมก็ตามนะ แต่เวลาวิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกหนักเท้ามากนะครับ แต่ก็ยังเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักนิดหนึ่งนะ ครับสองรุ่นนี้มีโฟมหนาพอๆกันนะ แต่ Nimbus 25 เนี่ยจะมีความหนาของโฟมมากกว่านะครับ โดย drop ของตัว Nimbus 25 เนี่ยอยู่ที่ drop 8 นะครับ ความสูงส้นอยู่ที่ 41.5 มิลลิเมตรและด้านหน้าอยู่ที่ 33.5 มิลลิเมตรนะครับ เป็นรองเท้า drop 8 นะในขณะที่ Clifton 9 เนี่ยมี drop อยู่ที่ 5 มิลลิเมตรนะ ความสูงส้นอยู่ที่ 32 มิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ 27 มิลลิเมตรนะเป็นรองเท้า drop 5 นะ สังเกตได้ว่า Nimbus จะมีโฟมที่หนากว่า นิดนึงนะครับ ส่วนของความรู้สึกเวลาวิ่งของรองเท้าทั้งสองคู่นี้แตกต่างกันยังไงบ้าง ถ้าเอาสั้นๆก็คือตัว Nimbus เนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาวิ่งช้าวิ่งกลางๆและวิ่งเร็วเนี่ยก็ยังรู้สึกได้ถึงความนุ่มของโฟมเขาผมว่าเพราะว่าโฟมเขามีมากกว่านะครับ แต่ผมชอบจะเอาเจ้า Nimbus เนี่ยมาวิ่งช้าๆแล้วก็วิ่งระดับกลางนะครับ อาจจะไม่ได้เอามาวิ่งเร็วมาก แต่รองเท้าคู่นี้เวลาวิ่งเร็วปุ๊บก็ ทำความเร็วได้ดีเหมือนกัน แต่ด้วยน้ำหนักของเขาที่มีเนี่ยผมว่ารองเท้าคู่นี้ผมไม่ได้เอามาใส่ซ้อมวิ่งเร็วมากขนาดนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันที่ Clifton 9 นะ Clifton 9 เนี้ยในระดับความวิ่งช้านะครับ ก็ทำ มีความนุ่ม มีความเด้งในระดับของโฟมที่เขาใส่มาให้นะครับ วิ่งกลางก็ยังรู้สึกถึงความนุ่มความเด้งนะ ส่วนของวิ่งเร็วเนี่ยก็ได้รู้สึกถึงการตอบสนองที่ดีของโฟม EVA ของ Hoka Clifton 9 นะครับ แต่ถ้าถามเรื่องของความนุ่มนะ ผมว่าความนุ่มของ Hoka Clifton 9 อาจจะน้อยกว่าตัว Nimbus 25 นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวโฟม และก็ตัวเจลที่ Nimbus เขามี 2 อย่าง แต่อย่างที่บอกไปนะว่าตัวน้ำหนักของ Nimbus 25 เนี่ยเขาอาจจะมีมากกว่านะครับ แต่ของ Clifton 9 เนี่ย น้ำหนักเบากว่า แต่อาจจะมีความนุ่มความเด้งน้อยกว่า แต่เวลาวิ่งเร็วเนี่ยผมรู้สึกได้ว่าตัววิ่งเร็วเนี่ย Hoka Clifton 9 ทำได้ดีกว่า เพราะว่าน้ำหนักเขาเบากว่าและโฟมเขา มีการตอบสนองที่ดีนะครับผมแล้วแต่เลือกนะว่าถ้าอยากแบบวิ่งแนวสบายๆวิ่งเรื่อยๆนะก็ลองเลือกตัว Nimbus 25 นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะ วิ่งกลางวิ่งช้าได้แล้ววิ่งเร็วได้เนี่ย แต่ความนุ่มจะน้อยกว่า แต่ตอบสนองดีๆเนี่ยและก็เน้นความเร็วกว่าเนี่ย Clifton 9 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับผม โซ่หรือว่าพื้นยางด้านล่างนะรองเท้าทั้งสองรุ่นนี้ก็ จะมีพื้นยางด้านล่างที่ใส่มา เต็มๆเลยนะครับ ก็จะเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่น่าจะลุยกับเราได้อยู่หลายร้อยกิโลเลยนะครับ มีการยึดเกาะที่ดีนะของตัว Clifton 9 นี้ก็ใส่มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ของตัว Asics Gel Nimbus นี่ก็ใส่มาเต็มที่นะ ผมว่าพื้นยางทั้ง 2 รุ่นนี้ ทนพอๆกัน แล้วก็การยึดเกาะดีทั้งคู่นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้มีความยึดเกาะดี แล้วก็อายุการใช้งานทนทานพอๆกันนะครับผม อีกส่วนหนึ่งส่วนสำคัญคือส่วนของราคานะ ราคาทั้ง 2 รุ่นนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ราคาของตัว Asics Nimbus 25 เนี่ยเท่าที่ผมเช็คในเว็บนะ อยู่ที่ 6,500 บาทราคาเต็มนะ แต่เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เท่าที่เช็คดูมีโปรโมชั่นที่ร้านอยู่ น่าจะใช้บัตร KTC ลด 25% ลดแล้วเนี่ย ผมกดมาให้แล้วว่าเหลือ 5,500 บาทนะ ส่วนของตัว Clifton 9 เนี้ยราคาเต็มเขาอยู่ที่ 5,290 บาท ยังไม่ได้ลดราคานะครับ ก็ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ Nimbus 25 อาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่เลือกนะ ลองดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของรองเท้าทั้ง 2 คู่นี้เอาไว้ให้นะ ไปเช็คโปรโมชั่นล่าสุดกันเอาเองนะครับ ว่าแต่ละคู่โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้าง สเปคโดยละเอียดของแต่ละคู่เป็นยังไงบ้าง ไปกดดูได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปไปฟังเพลงกันก่อนที่จะไปเข้าถึงคำถามท้ายคลิปนะครับผม
Out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go.
You've been lost and alone in the city lights, I know, but I will guide you home. But I will guide you.
มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่ารองเท้าสาย ซัพพอร์ตที่ทุกคนใช้อยู่ที่ทุกคนชอบนะครับเป็นรองเท้ารุ่นอะไรนะครับสามารถพิมพ์คำตอบของทุกคนมาได้โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะครับมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Sneaker Club by Always Dry นะครับก็จะมีพวกเนี่ยอันนี้เป็นสโฟมทำความสะอาดรองเท้าอันนี้เป็นสเปรย์กันน้ำนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะครับผม แล้วก็อันนี้อย่าลืมฝากไว้ กล่องใส่รองเท้า Keep in Box นะครับยังไงติดต่อสอบถามทางแฟนเพจ Facebook ของ tonixtv มาได้เลยเดี๋ยวผมรอตอบคำถามอยู่นะครับผู้ชม tonixtv มีโอกาสได้รับราคาพิเศษนะครับ6กล่องนะราคา690 บาทรวมส่งนะครับไม่แพงนะครับเพราะว่า เป็นกล่องใส่รองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะต่อเป็นชั้นๆได้นะครับเก็บรองเท้าได้ไม่พังนะครับผม อย่างนั้นประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้าเดี๋ยวผมจะเอารองเท้าคู่ไหนมาไล่ฟังอีกยังไงกดติดตามเอาไว้นะครับผมอย่างนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้าครับสวัสดีครับ
But I will guide you home.